I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ โดยสำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 เป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ความทะเยอทะยาน กล้าได้กล้าเสีย ออกจากคอมฟอร์ตโซน ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่มีข้อแม้ว่าต้องตั้งใจทำจริงๆ ไม่ใช่ทำตามกระแสหรือความอยากชั่ววูบ ใครที่ประกอบอาชีพค้าขาย มีโอกาสประสบผลสำเร็จได้กำไรสูง แต่ถ้าเพื่อนๆชาวราศีมังกรคนไหนยังไม่เคยทำธุรกิจเลยและคิดจะทำ ช่วงนี้ก็ขอให้ลงทุนด้วยเงินจำนวนไม่มากเอาไว้ก่อน และอย่าลืมหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนด้วยนะครับ ดวงปังปีนาศของชาวราศีมังกร ช่วงนี้การทำงานที่ต้องทำกับคนหมู่มาก มีโอกาสประสบความล้มเหลวสูง มีโอกาสทะเลาะเบาะแว้ง ผิดใจกัน ใส่ร้ายกัน ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งสามารถหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้ โดยการทำงานคนเดียว หรือพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุด แต่ถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการปะทะได้ ก็ขอให้พยายามรีบพูดจบเรื่องให้เร็วที่สุด หรือไม่เช่นนั้น ก็เฉยๆเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นไปเลย ให้คนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชา เป็นคนตัดสินปัญหาให้ แต่ถ้าระดับหัวหน้าก็ยังเลือกเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ต้องตัวใครตัวมันนะครับ ดวงความรักของคนโสด ช่วงนี้คนโสดค่อนข้างเหมาะกับการอยู่คนเดียว มีความคล่องตัวในหลายๆเรื่อง และจะไม่เสียสมาธิไปกับความรักมากเกินไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีคนคุยอยู่แล้วระมัดระวังคำพูดมากๆ เพราะมันอาจจะเป็นคำที่ทำร้ายจิตใจของคนที่เรากำลังคุยด้วยก็ได้ โดยเฉพาะการหยอกล้อที่เอาปมด้อยมาล้อเล่น เช่น อ้วน ดำ เตี้ย พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งใช้ในช่วงนี้ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังเป็นแค่คนคุยอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการคบกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ย ก็อาจจะสามารถพูดคุยเล่นๆแบบคนรักก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ถ้ามันยังไม่ใช่ก็เซฟไว้ดีที่สุดคืออย่าเพิ่งใช้นะครับ ความรักของคนมีคู่ว่าค่อนข้างนิ่งๆไม่มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆก็คือมันก็ยังมีการแสดงความรักกันอยู่นั่นแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบตื่นเต้นร้อนแรงเหมือนในช่วงแรกๆนะครับ เรื่องที่จำเป็นต้องระวังช่วงนี้ก็คือเรื่องของการตัดสินใจนะครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราอาจจะสามารถตัดสินใจคนเดียวได้ก็จริง แต่ว่าเมื่อเราตัดสินใจไปแล้วคนรักอาจจะถามก็ได้ว่า ทำไมไม่ถามเขาก่อนล่ะ นี่ไม่ใช่แฟนกันเหรอทำไมทำอะไรไปเองคนเดียว ดังนั้นการที่เพื่อนๆเนี่ยจะถามความรู้สึกของคนรักของเราก่อนหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจเอาเองเพราะมีแต่เพื่อนๆที่รู้นิสัยของแฟนเราดีที่สุดนะครับ ดวงเพื่อนและความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ช่วงนี้การพูดคุยในเรื่องต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหากันเท่าไหร่ แต่อย่าให้เข้าไปเป็นเรื่องงานทีเดียวเชียวมีโอกาสที่จะทะเลาะกันค่อนข้างมาก แต่ทั้งนี้ถ้าต่างฝ่ายต่างพูดคุยกันด้วยเหตุผลเนี่ยโดยไม่ใช้อารมณ์เนี่ย ตอนท้าย มักจะจบลงอย่าง happy ending ทุกฝ่ายสามารถตกลงพูดคุยกันได้นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งมองในแง่ร้ายเกินไป มองในอีกมุมหนึ่งการถกเถียงกันเนี่ยก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนระหว่างมิตรภาพนะครับ กลับกันใครที่ไม่เคยทะเลาะกันเลยหรือไม่เคยมีปัญหากันเลยเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเก็บซ่อนความไม่พอใจบางอย่างเอาไว้ใต้พรมรอคอยวันที่จะระเบิดออกมาก็เป็นไปได้นะครับ ดวงการเรียน น้องๆชาวราศีมังกรนะครับช่วงนี้ดวงการเรียนถือว่าค่อนข้างดีนะครับ การสอบเก็บคะแนน หรือการทำงานส่งครูอะไรก็ตามมีโอกาสที่จะได้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับเรื่องอะไรก็ตามที่เราเคยเรียนไม่เข้าใจเนี่ยอยากให้ลองลิสต์ออกมาทีละข้อว่า เราไม่เข้าใจตรงไหน แล้วให้เพื่อนที่เก่งในวิชานั้นเนี่ย คอยอธิบายให้น้องๆจะประหลาดใจว่า ทำไมช่วงนี้ถึงมีความเข้าใจในวิชาเหล่านั้นมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ถึงแม้ไพ่จะออกมาดีเนี่ยแต่ก็อยากบอกน้องๆว่า ถ้าเราไม่ตั้งใจอ่านหนังสือเลยจะหวังพึ่งแต่ดวงอย่างเดียวเนี่ย ต่อให้เราได้ไพ่ดีๆเป็น100ใบนะครับดวงก็ไม่สามารถดีไปได้นะครับถ้าเราไม่ตั้งใจอ่านหนังสือเองนะครับ ดวงการทำงานของชาวราศีมังกร สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ หรือถ้ามีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนตำแหน่ง มีการย้ายบริษัทหรือว่า ได้รับมอบหมายงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับเพราะว่า ด้วยความสามารถของตัวเราเองเนี่ยก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็จะมีอยู่บ้างก็คือ เรื่องของการตัดสินใจที่อาจจะยังไม่เด็ดขาดพอ เช่น ตัดสินใจเดินหน้าไปได้แค่3ก้าว แล้วเราก็ตัดสินใจเดินถอยหลังอีก4ก้าวอย่างนี้เป็นต้น ก็ คำแนะนำก็คือถ้าเราตัดสินใจดีแล้วอ่ะก็ทำเดินหน้าไปเลยนะครับ เราจะได้ใช้เวลาในการตัดสินใจหรือว่าทำอย่างอื่นต่อนะครับ ดวงด้านสุขภาพ ช่วงนี้สุขภาพกายไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ทางด้านสุขภาพใจเนี่ย จะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการคิดเล็กคิดน้อย เก็บคำพูดที่คนอื่นเขาหยอกเล่นหรือคำพูดที่คนอื่นเขานินทาเอามาใส่ใจ ทำให้เรารู้สึกร้อนรนรู้สึกโกรธนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองสวดมนต์ตามศาสนาที่เรานับถือทำสมาธิ ออกกำลังกายเล่นเกมหรือหากิจกรรมอะไรต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ไปหมกมุ่นกับความคิดลบเอาไว้นะครับ หรือไม่เช่นนั้นก็ให้เราบอกกับตัวเองว่าอย่าไปคิดมากถ้าคิดแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรือเรื่องเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือแย่ลงทำเป็นไม่สนใจมันจะดีกว่านะครับการเงิน ช่วงนี้การเงินก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับยังพอมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ข้อที่ควรระวังก็คือ ของที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อเนี่ยเราอาจจะซื้อมันมามากเกินไปก็ได้ เราอาจจะเก็บเงินเอาไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ หรือไม่เช่นนั้นเราก็ลองจินตนาการหลับตาว่าเฮ้ยเราได้เป็นเจ้าของของสิ่งนี้แล้วและเราก็ได้ใช้จนเบื่อแล้วพอเราลืมตาขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะไม่อยากได้ของชิ้นนี้แล้วก็ได้ หรือไม่เช่นนั้นก็ลองทิ้งเอาไว้สัก 4-5 วัน 6-7 วัน เราก็อาจจะหมดความอยากได้ของสิ่งนั้นไปแล้วก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจหรือมีการค้าเป็นของตัวเอง มีโอกาสที่จะเจอลูกค้ารายใหญ่หรือว่าได้ขายสินค้าในปริมาณมากหรือในราคาที่สูงนะครับ โชคลาภช่วงนี้ จะมาจากการทำบุญตามศาสนสถานวัด โบสถ์ สิ่งต่างๆที่เพื่อนๆได้นับถือนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะได้รับโชคผ่านทางพระนักบวช แม่ชีพราหมณ์ ถ้าเพื่อนๆกำลังเลือกที่จะว่าทำบุญที่ไหนดี แนะนำว่าช่วงนี้ควรทำบุญกับวัดหรือศาสนสถานที่เขากำลังมีความเดือดร้อนกำลังต้องการเงินอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังตกที่นั่งลำบาก ก็จะได้รับความช่วยเหลือโดยที่ไม่คาดคิดหรือว่าเป็นความช่วยเหลือจากมือที่มองไม่เห็นนะครับ สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีมังกรนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าดวงก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ที่หมายถึงโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหาทางออกไม่ได้เลย จริงๆเนี่ย ปัญหามันอาจจะเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาก็ได้ ก็อยากให้ลองหาวิธีแก้2 3 4 5ไปเรื่อยๆมันจะต้องถูกต้องใช่สักวิธีหนึ่งนะครับหรือไม่เช่นนั้นก็ลองถามคนที่เคยประสบปัญหาใกล้เคียงกันมาก่อนซึ่งเขาอาจจะให้ทางแก้ที่เราแบบ ปึ้งโอ้โหนี่มันทางแก้นี่นาก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกวิกฤตที่เข้ามาเนี่ย เราอย่ามองว่ามันเป็นปัญหาเสมอไปมันอาจจะเป็นโอกาสก็ได้ ดังนั้นเมื่อวิกฤตเข้ามาแล้ว เราไม่ได้คว้าโอกาสเอาไว้มันอาจจะเป็นความสูญเปล่าของเราก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงของเดือนกรกฎาคม 2565 ตรงกับที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าครับ การดูดวงเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ 100% แต่มันก็สามารถเป็นไกด์ไลน์ให้เราสามารถวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆในอนาคตได้อย่างมีสตินะครับ สำหรับรายการของเราก็จะลงคลิปทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับ โดยจะเป็นดวงของเดือนถัดไป ยังไงก็ขอฝากรายการ เพื่อนดูดวงดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกันเหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูดวงด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำหรืออยากให้รายการปรับปรุงตรงไหนรบกวนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย